สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Madam Kapi Tanner นะคะ วันนี้ก็จะมา อัปเดต เรื่องที่บอกว่า เมียฝรั่งอยู่คนเดียวจะอยู่ได้ยังไงนะคะ ตอนนี้เราก็ จัดการชีวิตตัวเองเกือบจะเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า วันนี้จะพาเพื่อนๆมาแพ็คกระเป๋าค่ะ จะพาเก็บของให้เพื่อนๆชมว่าเป็นหลักฐานว่า เมียฝรั่งคนนี้กลับเมืองไทยจริงๆนะคะเพื่อนๆจ๋า อย่างที่เล่าว่าเราก็เกษียณอายุแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็อยู่คนเดียวลุงเสียชีวิตลง ตอนนี้เราก็จัดการกระดาษเกือบเรียบร้อยพร้อมที่จะกลับบ้านนะคะ วันนี้ก็เลยมาแพ็คกระเป๋าเตรียม เก็บข้าวของนะคะเพื่อนๆจ๋า ทีนี้จะมาเฉลยว่า อยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้นะคะก็ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้คำแนะนำมานะคะ ก็เป็นคำแนะนำที่ดีนะคะเราสามารถเอามาปรับปรุงกับชีวิตเราได้ เพราะว่าแต่ละคนการดำเนินชีวิตก็ไม่เหมือนกันนะคะ ทีนี้ส่วนของเรานั่น เราไม่มีลูกนะคะ ทีนี้อยู่นี่เกษียณอายุแล้วมันก็ จะรู้สึกว่าตัวเองจะเบื่อนะคะ เพราะว่า บ้านก็ขาย ต่อไปเราก็จะต้องไปเช่าบ้านอยู่นะคะ ทีนี้ ทุกอย่างในประเทศสวิตเนี่ยมันแพงไปหมดทุกอย่างนะคะเพื่อนๆ ทีนี้คิดว่าไปอยู่บ้านเราเรายังมี นามีไร่ให้ทำนะคะก็ทำไป คือเกษียณอายุแล้วก็ไม่ได้ทำจริงจังอะไรนะคะก็ ทำบ้างหยุดบ้างตามภาษาของ คนบ้านนอกนะคะเพื่อนๆจ๋า ทีนี้พาเพื่อนๆ มา <laughs> เพื่อนๆมาช่วยกันพับผ้าลงกระเป๋านี่ เต็มกระเป๋าแล้วนะคะข้างนอกอีก2กระเป๋า ก็เสียดายมันค่ะเสื้อผ้า ตัวนั้นก็ ดีตัวนี้ก็ใช่อยากเอาไปหมดแต่มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่า คนคนเดียวเนาะ จะไปทั้งหมด ก็จะมีบ้างที่จะฝากลงเรือนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่เจอบริษัท คือเขาไปพักร้อนนะคะบริษัทเขาปิดไปพักร้อนเขากลับมาเดือนมีนา ก็คือเรา กลับไปก่อนไม่ทันเขานะคะแต่ก็จะติดต่อเขา แล้วก็ฝากของไว้กับ เพื่อนบ้านนะคะ เราจะติดต่อเขาให้เรียบร้อยแล้วเขาก็มา รับของเอาที่นี่เลยนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่อีกกระเป๋าหนึ่งเราก็ จะให้เพื่อนๆชมนะคะ อุ้ยมืดไหม มืดเนาะ ของก็พอจะวางไว้ บนเตียงนี่เต็มไปหมดนะคะเพื่อนๆเสื้อผ้า เนี่ย ของใช้ หม้อจานก็เตรียมมาไว้แล้วนะคะเพื่อนๆที่จะเอากลับบ้าน ที่ว่าสิ่งที่เราต้องใช้ประจำวันทุกวัน นี่กระเป๋านี้กำลังแพ็คอยู่ค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ กำลังแพ็คแล้วก็จะเอาบนเตียงนี้ลงไปด้วยพวกนี้เอาลงไปด้วยนะคะเอากลับบ้าน เสื้อผ้า นั่นก็ ลุงนะคะโกดของลุงก็จะเอาลุงกลับบ้านไปด้วย ก็เตรียม ในห้องนี้ก็เก็บบ้างนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เก็บไปทิ้งเองเราจ้างบริษัทเขามาเก็บนะคะเพื่อนๆจ๋า มันจะได้สะอาดสะอ้าน เพราะที่นี่ถ้าเราขายหรือว่าเราย้ายออกเราก็ต้องทำบ้านให้สะอาด เตรียมพร้อมกับ ผู้มาใหม่นะคะ อันนี้ก็จะต้องทิ้งหมดนะคะอุปกรณ์ของลุงต่างๆนี่ชั้นเชิญนี่แต่ก่อนมันเป็นชั้นซีดีดีวดีเราก็เลย เอาไปทิ้งแล้วนะคะ ยังมีช้างอีก4เชือกนะคะเพื่อนๆจ๋า ของที่เราจะเอาไปก็อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วอย่างอื่นก็ต้องทิ้งไปนะคะเพื่อนๆเสียดายสวนนู่นสวนของเรานะคะ สวนของเราก็ต้องทิ้งหมดค่ะเพื่อนๆจ๋าส่องสวนให้ดูนะ พอตอนนี้ ก็ ดอกไม้ต้นไม้ก็กำลังงอกนะคะ ก็แพ็คให้เต็มกระเป๋านะคะเพื่อนๆกางเกงก็ใส่ไป เพราะว่าเดี๋ยวนี้ สายการบินก็ จะให้เราน้ำหนักน้อยลงนะคะ ของเราก็ได้แค่25กิโลกรัม สมัยก่อนเราได้ถึง40-50นั่น40กว่าๆนะคะ ตอนนี้ไม่ได้แล้วค่ะ เหตุการณ์ต่างๆมันเปลี่ยนแปลงเนาะ อันไหนที่ พอใช้ได้ ไม่ใช่พอใช้ได้ ก็คือดีนั่นแหละ อย่าบอกว่าพอใช้ได้เลยเนาะ ใส่ให้เต็มกระเป๋า ก็ชั่งกิโลก็ มีน้องมารับด้วยค่ะน้องก็ได้แค่20กิโลนะคะ ของเรา ก็เอาไปบ้างทิ้งบ้างนะคะเพื่อนๆ เชือกออกกำลังกายก็เอาไปด้วย จะได้ไม่ต้องหาซื้อเนาะ คนแก่แล้วค่ะแก่แล้วมันจะต้องเตรียมตัวเตรียมเนาะ ท้ายนี้ เมียฝรั่งตกอับต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ มีหลายอย่างนะคะ เดี๋ยววันที่เขามาขนของทิ้ง ก็จะถ่ายให้เพื่อนๆชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ แล้วขอขอบคุณเพื่อนๆที่ เป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็รับชมคลิป Madam Kapi Tanner นะคะ เมียฝรั่งตกอับ สามีเสียชีวิตตัวเองก็เกษียณอายุต้องระเหตุกลับไปอยู่เมืองไทยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ